Mitsubishi Mirage รุ่นพิเศษ 1.2 Limited Edition ออกรถ 0 บาท ซื้อคันนี้ไปประหยัดจากรถใหม่ไปแล้วถึง 201,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับนัดได้นำรถนะครับเป็นรถ Eco Car นะครับรถเล็กสเปคคนเมืองนะครับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ 1.2 Limited Edition นะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มจริงนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมา 520,000 บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับขายเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มจริงนะครับประหยัดไปแล้วนะครับถึง 21,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับของ Mirage นะครับ 1.2 Limited Edition นะครับพิเศษยังไงนะครับก็คือนะครับ1นะครับหลังคาดำนะครับล้อแม็กดำภายในเบาะแดงดำนะครับสำหรับรุ่น Limited นะครับ Edition คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ของคันนี้นะครับออกรถไม่ต้องมีเงินดาวน์นะครับเครดิตดีจัดได้ถึง 120% นะครับของเราเป็นเต็นท์พรีเมียมนะครับ ยอดจัดได้มากกว่าราคาตั้งขายนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับ ออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อง่ายนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ เรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ การันตีรถที่ผมนำมารีวิวนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันกันเลยนะครับ ว่าเจ้า Mitsubishi Mirage นะครับ รุ่น Limited Edition คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมออปชันนะครับของเจ้า Mitsubishi Mirage นะครับรุ่นพิเศษคันนี้นะครับ Limited Edition นะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กันชนหน้านะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตหน้านะครับ ด้านล่างนะครับของกันชนนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ แบบ LED เลยนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับสำหรับเจ้า Limited Edition คันนี้นะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ สีแดงนะครับ หลังคาดำนะครับ ถัดมานะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีดำนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แบบ LED นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ Limited Edition จะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะครับ ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านบนนะครับ หลังคาดำนะครับ หลังคาสีดำเลยนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ส่วนกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ central lock นะครับ รุ่นนี้นะครับ ยังไม่ใช่ปุ่มกด Start Engine นะครับสำหรับตัว 2019 นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีตัวนะครับ ช่องเสียบกุญแจนะครับ ขณะนะครับที่รีโมทนะครับ ถ่านรีโมทหมดนะครับ ลูกค้าสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับที่ได้มานะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED เลยนะครับ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ สีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้3แบบ LED เลยนะครับ ด้านฝาท้ายก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ กันชนหลังนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตด้านหลังนะครับ รอบคันเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับ รอบคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะครับว่ารุ่นพิเศษนะครับ ปี 2019 นะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าสีแดงดำนะครับ เดินตะเข็บได้นะครับ สีแดงภายในห้องโดยสารกว้างนะครับ เดิมๆนะครับ รถตัวถังโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ เครื่องเล่นนะครับที่ได้มานะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ จอสีนะครับ รองรับนะครับ วิทยุ CD MP3 นะครับ AUX USB นะครับ แล้วก็ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แบบไร้สายเลยนะครับ ส่วนแอร์นะครับ เป็นแอร์ปรับนะครับ แอร์ปรับแบบธรรมดานะครับ ส่วนเกียร์นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ เดินตะเข็บได้นะครับ ตรงหัวเกียร์สีแดงนะครับ เป็นเกียร์ CVT เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ ระบบนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์แบ็ก2ใบนะครับถุงลมนิรภัย2ใบเลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านตัวถังโครงสร้างกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดูออปชันของรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตัวถังโครงสร้างของรถคันนี้ว่าสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่ดูออปชันกันไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูตัวถังโครงสร้างกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีรอยถอดนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยถอดมานะครับหัวน็อตเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับเดิมๆไม่มีถอดนะครับด้านคานหน้านะครับเดิมๆนะครับ รอยอาร์คเดิมทุกจุดนะครับคันนี้นะครับหัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับห้องเครื่องสะอาดนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวถัดมานะครับด้านประตูนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มจากซอกประตูหน้าซ้ายนะครับหัวน็อตเดิมนะครับลูกค้า ไม่มีถอดนะครับเสาประตูกลางนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีถอดนะครับเดิมๆนะครับ ถัดมานะครับประตูหลังซ้ายนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับลูกค้าไม่มีรอยถอดมานะครับ เดิมๆนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับลูกค้าสามารถนะครับจุสัมภาระได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะครับเผื่อลูกค้ามีสัมภาระนะครับ ด้านหัวน็อตฝาท้ายนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีทำสีไม่มีถอดมานะครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดนะครับรอยน้ำเดิมทุกจุดนะครับคันนี้นะครับ สวยจริงนะครับด้านข้าง เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับซ้ายและขวาต้องเหมือนกันนะครับลูกค้านะครับอันนี้ผมพาดูแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมนะครับไม่มีชนมานะครับ ล้อนะครับเป็นล้ออะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับทุกจุดนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับท้ายไม่มีโดนมานะครับคันนี้ ถัดมานะครับประตูหลังขวานะครับฝั่งคนขับนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมนะครับสีมาร์กยังอยู่นะครับสีแต้มยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็หัวน็อตนะครับประตูหลังขวานะครับตรงเสาประตูกลางนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ ถัดมานะครับประตูหน้าขวานะครับ หัวน็อตเดิมนะครับลูกค้าไม่มีรอยถอดนะครับเดิมๆนะครับไม่มีทำสีนะครับไม่มีรอยถอดมานะครับ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับ มีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ การันตีจากบริษัทวันทูคาเลยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ โปรโมชั่นตามใจลูกค้าเลยนะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ ตลาดรถกลางคืน เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ สนใจคันไหนนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ